สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP รีวิวสนามครับวันนี้เป็นสนามสุดท้ายในไทยลีกของช่องอายุโอซิลแล้วนะครับซึ่งตอนเนี้ยผมมีทุกสนามในไทยลีกแล้วนะครับโอ้โห16สโมสรมีครบครับ และสนามสุดท้ายครับโอ้โหก็ต้องปิดด้วยสนามที่ยิ่งใหญ่สนามแห่งนี้แหละครับสนาม80พรรษาครับของทีม,มตัโคอราชสีมามาด้าเอฟซครับโอ้โหมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวดีเทลกันนะซึ่งเพจเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเพจ TPL Editor นะครับที่สร้างสนามแห่งนี้ขึ้นมานะถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถไปติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะครับเพราะว่า ช่วงเนี้เขาจัดปโปรอยู่นะรีบๆไปจัดกันเลยนะครับก่อนวันที่9นะครับมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวดีเทลแต่ละจุดของสนามแห่งนี้เลยนะซึ่งผมก็เพิ่งไปจัดมาแล้วก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเลยเนี่ย,ยจะมารีวิวพร้อมเพื่อนๆน,นี่แหละครับโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆนะสนามแห่งนี้โอเคครับเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะมารีวิวสนามตอนที่มีกองเชียร์และผู้ชมนะครับโอ้โหดูบรรยากาศครับ เวลามีกองเชียร์เต็มสนามเนี่ยมันก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้แหละครับของสนาม8 0พรรศาที่โค oh. ลราส์ะครับโอ้โห oh. oh. เป็นสนามที่ใหญ่มากครับ oh. ความจุนี่ในวิกิพีเดียเขาบอกมาถึง25,000ที่นั่งหรือว่าจุได้25,000คนเลยนะ oh. ถ้าเสริมได้แบบจุได้แบบเต็มที่อะ่ะมีเกือบเกือบ4ี่0,000นเหมือนกันนะโอ้โ oh. ห oh. oh. เขาว่ามาอย่างนี้แหละครับมาเดี๋ยวเรามารีวิวสแตนต,ตรงข้ามสแตนประธานลนะเนาะแต่ว่าสแตนของสนามแห่งนี้ เป็นลักษณะที่รอบเลยครับโอ้โหคล้ายๆแบบแอ่งกระทะเลยเนาะ ดูครับโอ้โหลักษณะดีเทลก็จะคล้ายๆสนามของเชียงใหม่แล้วเนาะซึ่งผมได้รีวิวไปแล้วเนาะรายละเอียดดีเทลนี่เขาก็ใส่ในเรื่องของป้ายผู้สนับสนุนของทีมนครราชสีมาบาไดเอฟซี FC และเนาะก็มาครบแล้วครับซึ่งสนามแห่งนี้ก็ออกแนวสนามแบบว่าของการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วเนาะที่มีลู่วิ่งอะไรประมาณเนี่ยโอ้โหดูครับยิ่งใหญ่จริงๆนะดีเทลนี่ชาวโคราชว่างไงครับโอ้โหแฟนๆของนครราชสีมามาไดเอฟซี FC น่าจะ เยอะแหลอครับแล้วคนรอสนามแห่งนี้นี่เยอะมากเลยนะทางเพจ p พส e ีพีเอลเนี่เขาพวกพได้สร้างขึ้นมาแล้วนะครับสามารถไปติดต่อสั่งซื้อกันได้เลยนะแล้วมาดูฝั่งประธานครับโอ้โหใหญ่จริงๆนะต้องยอมรับจริงๆว่าสนามแห่งนี้ใหญ่จริงๆก็ถือว่าเป็นสนามระดับเอเชียเหมือนกันนะเคยจัดซีเกมมาแล้วด้วยครับโอเคซึ่งในสนามดีเทลมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวเราไปเอะ รีวิวตอนที่ไม่มีกองเชียร์และผู้ชมกันครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกดีเทลตรงนั้นกันเนาะเดี๋ยวผมอาจจะพาไปดูดีเทลนอกสนามที่เพจเพสซีบีเอลดีิตเตอร์ที่เขาได้ใส่มาบ้างแหละครับว่าเขาว่าใส่อะไรมาบ้างแหละเนาะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปเลยครับโอเคครับตัดมาแล้วครับสนามตอนที่ไม่มีกองเชียร์และผู้ชมนะโอ้ยถ้าไม่บอกว่าเป็นในเกมนี่เหมือนของจริงมากๆเลยนะในเรื่องของสแตนที่นั่งอ่ะ เขาก็ใส่เท็กเจอร์สลับสีระหว่างสีส้มกับสีน้ําเงินนะคำว่า SAT หรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนี่แหละครับซึ่งสนามแห่งนี้เขาเป็นของการกีฬาแห่งประเทศไทยแหละเนาะโอเคซึ่งเขาก็ติดที่นั่งรอบสนามเลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นสนามที่ได้มาตรฐานแหละครับโอเคไล่ไปเรื่อยๆเลยครับตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของประตูนะโหเดี๋ยวไปซูมดูประตูกันดีกว่าครับโอ้โหดูครับ เหมือนจริงมากเลยนะเนี่ยประตูทางออกเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันด้วยนะแต่ตอนนี้เราจะมารีวิวข้างในกันก่อนละครับโอเคไปไล่ไปเรื่อยๆครับฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเสาธงเนาะและประตูตรงนี้เขาก็ทํามาเหมือนละครับประตูทางออกครับโอ้โหเหมือนจริงมากๆครับสุดยอดครับสุดยอดในเรื่องของดีเทลก็ยกให้ละครับสำหรับเพจเพ e CBL Editor สุดยอดจริงๆโอเค ไล่มารอบๆก็มาถึงทางฝั่งของสแตนฝั่งประธานที่มีหลังคากันบ้างเหรอครับซึ่งสนามแห่งนี้ก็มีหลังคาอยู่ฝั่งเดียวเหรอเนาะคือฝั่งประธานเหรอครับโอเคโอ้โหแล้วดูที่นั่งฝั่งประธานดิโอ้โหเยอะมากครับโอ้โหน่าจะจุได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวก็น่าจะเป็นหมื่นแล้วอะโอ้สุดยอดสุดยอดโอเคลักษณะเท็กเจอร์ที่นั่งก็เป็นสีส้มสลับกับสีน้ำเงินที่เป็นตัวสอนคำว่า SAT หรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเหรอเนาะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ดูครับเขาใส่ดีเทลของลู่วิ่งแล้วก็ถังขยะโอ้โหดูครับขนาดถังขยะยังทำเหมือนเลยครับแล้วก็มีม้านั่งสำรองโอ้โหดูครับม้านั่งสำรองเขายังใส่เท็กเจอร์ของคำว่า SAT เหระครับย่อมาจากการกีฬาแห่งประเทศไทยแหระครับโอ้โห แค่ที่นั่งเขาก็ใส่มานะแล้วก็มีซุ้ม VAR ล่ะครับโอ้โ oh, ห oh, แล้วก็มีถังขยะ oh. มีกระติกน้ําแข็งละครับโอ้โ oh, ห oh. ใส่มาก็ครบล่ะครับสําหรับสนามแห่งนี้ข้างบนของสแตนฝั่งประธานครับ oh. เขาก็ใส่ที่มีคําว่าสนามกีฬากลางแหลนะเนาะโอ้โ oh. ห oh. เป็นลักษณะของสนามของการกีฬาแห่งประเทศไทยแหลนะเนาะก็จะเป็นปรามานี้แหละครับอ oh. ุแล้วดูครับดีเทลเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมชอบมากเลยนะผมพูดมาตลอดผมชอบดีเทลที่แบบว่า แสดงออกให้เห็นแบบว่าสนามมันค่อนข้างที่จะเก่าคลาสสิกอะไรประมาณเนี้ยดูครับสนิมตรงโครงสร้างเหล็ก <Wow. S 1> เขาก็ใส่มานะไม่ละเลยนะครบโอ้โหถือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนียน่ย,นยผมโคตรชอบเลยงานไทยเนี่ยชอบมากโอเคไล่มาเรื่อยเืครับก็จะเป็นประมาณนี้หละเนาะสำหรับสเตนฝั่งประธานอ่ะมาดูสเตนฝั่งหลังโกตรงนี้กันบ้างครับโอ้โหดูครับมันจะเป็นป้ายในเรื่องของป้าย lcd เหรอเนาะแล้วก็มีคําว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค3ามแหละครับโอ้โหดูครับ มาดูใกล้ๆกันดีกว่าเหมือนไหมครับชาวโคราชครับโอ้โหเป็นแฟนสวัสดแคทว่าอย่างไรครับต้องจัดแล้วนะเป็แนแฟนโคราชเห็นแบบนี้ต้องจัดแล้วนะเหมือนมากๆเลยครับสําหรับสนามแห่งนี้โอเครอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นอะในสนามในเรื่องของลู่แล้วก็ลานก็ถือว่าสนามแห่งนี้เขาก็มีครบแหละครับทั้งลู่ทั้งลานเลยเนาะโอเคดีเทลในสนามก็จะเป็นประมาณนี้มาเดี๋ยวเราจะไปดูดีเทล ข้างนอกกันบ้างครับว่าเขาใส่อะไรมาบ้างเนาะว่ามันเหมือนของจริงกนานไหนละ่ะครับนี่แหละครับบริเวณด้านนอกของสนามนะมุมสูงละครับไปดูกันที่หน้าสนามเลยนะซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าตรงไหนเป็นด้านหน้าของสนามซึ่งผมก็ไม่เคยไปนะสนามแห่งเนี้แต่ก็ได้ดูถ่ายทอดสดบ่อยๆแล้วครับมาดูครับโอ้โหฝั่งประธานด้านนอกครับเหมือนไหมครับชาวโคราชเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่าประตูทางเข้าแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ตรงเนี้ย ที่เป็นเหลืองๆือเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันเป็นลักษณะเด่นของสนามแห่งนี้เลยล่ละครับโอ้โหเขาก็ทํามาเหมือนอยู่แล้วครับไม่ต้องสืบนะเพจเฟ e CPL editor แล้วก็เพจเฟสเฟสไทยทั้ง2เพจที่ทําสนามงานไทยลีกเนี่ยไม่ต้องสืบหรอกครับความเหมือนดูครับเหมือนมากเลยเนาะโอ้โหสุดๆครับสุดๆฝั่งนี้โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างโอเคไล่ไปครับไล่ไปเรื่อยๆเนาะรอบๆสนามเลยถน,นนเขาก็ใส่มานะโอ้โหสุดครับสุดครับ และตรงนี้ก็เป,เป็นประตูทางเข้าสนามแล้วเนาะโอ้โหดูครับเหมือนไหมครับชาวฟูราชว่าอย่างไรครับโอเคไล่ไปเรื่อยๆครับฝั่งนี้ก็เป็นในเรื่องของประตูเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางต่างระดับเหมือนกันนะแล้วก็มีบันไดขึ้นโอ้โหเหมือนจริงมากเลยครับโอ้โหดีเทลรายละเอียดสุดจัดประหลัดบอกรับฝั่งนี้ก็เป็นในเรื่องของประตูทางเข้าเช่นเดียวกันล่ละครับโอ้โหดูดีเทลของบันไดทางขึ้นสู่สแตนละครับ เหมือนไหมครับชาวโคราชดูครับบันไดเขาก็ยังทํามาเหมือนน่ะคิดดูดิเก็บมาครบแล้วครับในเรื่องของรายละเอียดของสนามโอ้โหสมกับเป็นสนามปิดท้ายของ EP รีวิวสนามของช่องจริงๆครับโอ้โหสุดจัดจริงๆปลายไล่ไปเรื่อยๆเนาะตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบันไดาทางขึ้นเช่นเดียวกันโอเคมาดูประตูฝั่งนี้กันบ้างละครับโอ้โหเวลาถ่ายทอดสดนะก็จะเห็นได้อย่างชาัดเจนละครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยนะเวลาถ่ายทอดสดที่สนามแห่งเนี้ก็เป็นประตูทางเข้าแล้วเนาะโอ้โหแล้วก็มีเป็นบันไดล่ะครับบริเวณรอบๆสนามแห่งเนี้ถือว่าประตูทางเข้านี่เยอะมากเลยนะถือว่าเป็นสนามที่ใหญ่มากเลยนะโอ้โหกินเวลาคลิปมานานแล้วยังรีวิวไม่รอบสนามเลยครับแล้วมาดูฝั่งนี้โอ้โหคุณสังเกตเหมือนกันนะว่าตรงนี้เขาก็ใส่ดีเทลแบบนี้มาด้วยเหรอโอ้โหดูครับ เป็นบันไดเนาะแล้วก็เป็นทางเข้าสนามใช่ไหมผมไม่แน่ใจรายละเอียดจริงๆนะแล้วลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของถนนแหลนะเนาะแล้วก็เป็นแบบว่าสะพานยกสูงให้คนเดินแหลนะเนาะโอ้โหดูครับเป็นลักษณะ2ชั้นแหละครับโอ้โหดูดิไม่ใช่แค่ดีเทลในสนามนะดีเทลรอบสนามก็เหมือนแหละครับสำหรับสนามแห่งนี้โอเคก็จะเป็น ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับสนาม8 0ษราของโคราชล่ะครับโอ้โหสนามปิดท้าย EP การรีวิวสนามของช่อง r u u ู i l ซล่ะครับซึ่งหลังจากนี้ครับโอ้โหก็ผมก็ไม่ได้รีวิวแค่สนามในไทยลีกนะผมก็รอผลงานจากเพจเพจ CPL Editor หรือว่าเพจเพ f เฟสไทยนี่แหละสนามของไทยลีก2หรือว่าไทยลีก3ถ้าเขาสร้างขึ้นมาเมื่อไหรอ่อ่ะผมก็จะเป็นเพจที่ จะไปซื้อมาแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างแน่นอนแ่ะครับโอ้โหแต่ว่าตอนเนี้ยสนามในไทยลีกเนี่ยแอดได้รีวิวไปครบทุกสนามทั้ง16ทีมแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้ครบจริงๆครับสนามไทยลีกซึ่ง คอนเทนต์มาสเตอร์ลีกของผมนี่เวลาจะไปเยือนทีมไหนในไทยลีกนี่เป็นสนามจริงทุกสนามแล้วนะโอ้โหโอเคสําหรับ EP รีวิวสนาม80ภาษาของทีมนครราชสีมามาด้า FC ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ละครับก่อนจบก่อนจาก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้กับคลิปนี้กด s u b สไครต์ให้กับช่องอายูโอซิลที่สําคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคอนเทนต์ Content ใหม่ๆของช่องลาเนาะ สำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนล่ะครับพร้อมกับภาพมุมสูงของสนามแห่งนี้เลยล่ะครับสวัสดีครับ Bloody and stained from the people who deceive me Muddy hands break through the chains, go free me Looking for change, looking for pain Pulling a mob, pushing a train I'll never stop, stick to a lane Pick up the pieces and go rearrange yeah. I'll be the best above all the rest Put me to the test and Expect nothing less, you check as I'm chest What's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon No coming in second, this life is a lesson He got a new engine from pain. it's a blessing New focus, no guessing, just holding an obsession i in his possession, you got the...